เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเนาะ KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาเล่น King Legacy คนเดียวนะครับอยู่เซิร์ฟคนเดียวเลยเนาะหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นอ่าเอาง่ายคือไม่ได้อยู่กับคนดูมานานละเออครั้งก็จะมีไอ้พึกหรือว่าคนอื่นๆมาตามมาใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ครับผมขอโซโล่คนเดียวละกันวันนี้เนี่ยผมทำการมารีวิวผลปีศาจทั้งหมดในเกมนี้ตั้งแต่อัปเดตใหม่นะครับผมยันอัปเดตเก่าเลยนะครับว่ามีผลอะไรกันบ้างเองเนาะโอเคครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยรายการนะครับอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับให้เยอะๆด้วยนะครับผมเยอะๆเลยใกล้สามแสน sub ละโอเคเดี๋ยวสามแสน sub นี้นะครับผมมีแจกแน่นอนครับก็คือไมค์เก่าผมนั่นเองโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ขอ หนึ่งพันห้าร้อยไลค์นะ ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ผมก็มีผลเยอะมากๆนะครับแต่อาจจะมีบางผลที่ยังไม่ได้ซื้อเนาะก็ต้องขออภัยด้วยละกันอู้แต่มีผลเยอะมากนะครับเอาล่ะมาผลแรกกันเลยดีกว่านะครับผมจะรีวิวแบบเรียวๆเนาะโอเคก็คือผลไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม อันซอรัสเนี่ยนะครับผมนี่อันอันอาโลซอรัสนะครับผมนี่นะครับผมก็นี่เลยเป็นเหมือนกับทีเล็กอะคุณผู้ชมแต่น้องๆคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่ทีเล็กนะ สามารถโจมตีได้เลยครับเน่ เออสะบัดหางจระเข้ฟาดหางฟาดฟาด ผลผลแม่งกระจอกใช่ไหมเอ้า เอาเอานี่ไง นี่ประมาณนี้นะครับผมโหมดล่าโอ้โหมีการลงการล่าโดยเขาล่าสิไม่ว่าโอเคประมาณนี้นะครับผมการคำลงคำรามก็ ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะโดนเขาตบตายก่อนนะครับผมนะสำหรับผลนี้นะครับผมใครอยากจะได้ก็ไปซื้อกันเอาเองนะครับผมนี่เลยมาเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่าผลต่อไปนะครับก็คือผลนี้เลยครับอ่าโอเคบาเรียผมนี่ผู้ใช้เนี่ยจะเป็นด้านของไอ้งอนงอกนะครับผมไอ้งอนงอกวัดฟักงงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นลองไปหาดูกันละกันโอเคผมไอ้ skill Z เนี่ยเป็น skill ผลักเนาะฟึบ Z นะผมนี่เป็นแบบนี้นะครับผลัก skill barrier ออกไปนะครับผมตบลงนะครับผม skill X บึ้ม มานี้นะครับ skill C เนี่ยเป็นบันไดเนาะทำการกดได้เรื่อยๆนะครับนี่ยืนอยู่บนนี้ นี่ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆครับนี่ monster ตามมามาดิมาดิแล้วก็ skill V นะครับผมเป็นแบบนี้ อ่าเป็นหนามทิ่มแทงประมาณนี้นะครับเฮ้ย skill E คืออะไรอ่ะ เอ้ย skill ใหม่เหรอไม่ทราบนะครับเพราะว่าเขา re skill ใหม่เนาะเออเขา re skill ใหม่ก็เลยมารีวิวใหม่นี่แหละนะครับเพราะว่ามีหลายผลเลยที่โดน re skill นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าผลนี้ก็น่าจะโดน re เหมือนกันนะครับผมไม่เคยเห็น skill อันนี้เลยนะไอ skill ไหนนะแป๊บนึงอันเนี้ยเออ เนี่ยแล้วก็คอกเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะเออตั้งแต่ผมเล่นมา เออโอเคอันนี้ก็คือด้านของบาเรียนั่นเองเนาะเอาล่ะต่อไปนะครับผมก็คือด้านของผลบอมนะครับผลบอมเดี๋ยวเรามาดูซิผลบอมได้รีอะไรหรือเปล่าไม่น่าหรือเปล่านะครับ skill Z ครับผมประมาณนี้ ปุ่มปล่อยไปนะครับผม skill A ครับผมต่อยคืออะไรอ๋อใหญ่ขึ้นแรงขึ้น skill C ผมระเบิดตัวเองครับแล้วก็ skill V เป็นการระเบิดตัวเองเหมือนกันนะครับผม triple ระเบิด โอเค triple เนาะอันนี้ปึ้งปึ้งปึ้งนะครับผมระเบิดสามทีอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคอันนี้คือผลระเบิดเปลี่ยนผลครับผมผลต่อไปเป็นผลนี้เลยครับผมเป็นผลแบบยีราฟคอยาวอ่ะพูดเล่นเออมันคือ Brachiosaurus เนี่ยนะครับผม แบบนี้เลยนี่ครับ remodel ใหม่นะครับผมเนี่ยตวมเตรียมขึ้นกว่าเดิมว่าเฮ้ยสมจริงนะคุณผู้ชมเออว่ะแม่งสมจริงมากคุณผู้ชมการเดินอ่ะคุณดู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 มีเนื้อมีหนังอ่ะเออเฟี้ยวจัด map นี้เหมือนมีเนื้อมีหนังจริงๆด้วยโอเคครับผม skill X ครับ คำรามอย่างช้าเลยอ่าโอ้การทุบพื้น skill C อะชึบนี่ไง skill V ลำแสงเลเซอร์แป๊บเดียวนะครับลำแสงศักดิ์สิทธิ์ว่ะเย็ดลูโคตรเอาเลยนี่ไง กระทืบเท้าหนึ่งทีบุ้มโอ้ถือว่าแรงนะครับ skill ทืบทืบเท้านะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยนะสำหรับ skill ต่างๆนานาของ King Legacy เนี่ยนะครับถือว่าปรับปรุงได้ดีมากต่อไปครับผมอะไรวะเนี่ยผลผ้าครับผมนี่เลยผลผ้าผมไม่ทราบว่าเขาจะปรับอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคนี่ผลผ้าครับเป็นแบบนี้ครับการต่อยต่อยไม่ได้นะครับจับดาบฟันได้ครับผมแต่ดาบเล็กครับผม <laughs> ดาบเล็กมากครับ <laughs> เออว่าดาบโคตรน้อยเลยเออจริงดาบอย่างน้อยอะคุณผู้ชมโอเคเพิ่งสังเกตได้ผมอะโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่า skill X ครับผมบุ้ม นี่กระทืบเท้า ระเบิดแต่ละ skill นะครับ ทุบพื้นนะครับผมแล้วก็กระทืบ อ่าประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละง่ายๆนะครับผมผลพระไม่มีอะไรมากโอเคผลต่อไปครับผล Dark ครับผมอาจจะรีวิว skill เร็วไปหน่อยขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมก็ดูแบบเพลินๆไปเลยโอเค skill Z ครับผมของผล Dark เป็นแบบนี้ครับนี่ผล Dark นี่สวยไงเออสวยอยู่นะ skill เอ๊ะผมหลุมดำเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวผลตื่นทั้งหมดนะยังเลยนะโอเค นี่ skill C skill V ครับผมบุ้ม ประมาณนี้เฮ้ยถือว่าแม่งเฮ้ย skill ผลหนวดดำนี่ถือว่าโหดขึ้นกว่าเดิมว่ะอันนี้ในตัวผมคิดนะเออถือว่าเฟี้ยวกว่าเดิมนะเนี่ยอืมเออดีเฮ้ยดีดีดีคุณผู้ชมดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่าโอเคก็เฟี้ยวนะครับผมเอาละผลต่อไปครับผมเป็นผลอะไรเอ่ยผลต่อไปผลโดนัทครับผมนี่เลยไม่ต้องถามนะพี่อ้นครับหมดไปเท่าไหร่ครับบอกเลยว่าเยอะครับผมไม่ต้องถามเปลี่ยนที่รีวิวดีกว่าไปข้างบนนี้โอเค skill Z ครับผม ปุ่มเป็นหมัดเนาะเป็นหมัดธรรมดาเลย หมัดยืดหุ่นอ๋อหมัดยืดหยุ่นโทษทีโทษทีโทษทีโอเค skill X ครับผมเป็นการแบบ ปล่อยอันนี้ใหญ่อะหมัดใหญ่อัน skill C นี่คือล็อกครับผมล็อกล็อกได้แล้วก็กระหน่ำหมัดนะครับนี่ล็อกเสร็จปุ๊บกระหน่ำหมัดครับ skill B บึ้มแล้วก็ E ก็นั่นแหละครับเดินทางเนาะ เฉยๆครับไม่มีอะไรมากไม่ได้ปรับด้วยสำหรับผลนี้นะครับผมผลต่อไปนะครับก็คือผลมังกรเนาะคือผมมาเพราะคุณผู้ชมเลยนะผมไม่เคยไปดูอย่างอื่นนะผลที่มันแก้ไขใหม่อ่ะโอเค skill Z ผมมังกรนะเหมือนเดิมครับผมนี่ skill X ก็เหมือนเดิม skill C ก็เหมือนเดิมแล้วก็แปลงร่างก็เหมือนเดิมครับ นี่แต่ว่าอันใหม่จะมีหนวดนะครับผม skill B ผมประมาณนี้เนาะ อ่าเหมือนเดิมครับนี่ ประมาณนี้เลยคำรามเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสำหรับมังกรนั่นเองโอเคเปลี่ยนครับเปลี่ยนเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเลยเลื่อนลงมาครับผมผลไฟครับนี่อาจจะเบื่อขอโทษนะคุณผู้ชมว่าผมจะรีวิวให้มันครบๆเนาะผลไฟนี่ผมไม่รู้เขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับ skill Z ผม บูม เฮ้ยน่าจะเปลี่ยนใหม่เนี่ย skill X ครับประมาณนี้ skill C บูมหิ่งห้อยอ่า skill V บูม skill E นี่คือบินครับผม นี่เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะผมบอกก่อนเสาเพิง โอ้โหเฟี้ยวจะจัดสำหรับผลไฟนะโอเคผลต่อไปผลอะไรเอ่ยผลแก๊สโอเคผลแก๊สงั้นเหรอผลแก๊สนี่โดน nerf มาตั้งแต่ nerf มาไม่มีใครเล่นเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับ skill Z ครับผม ฟันดาบเหมือนเดิมครับผม skill X ครับผมเหมือนเดิมครับ พ่นพิษ skill C ระเบิดแล้วก็ skill V ปล่อยแก๊สนั่นเองนะครับทำ damage ให้ศัตรูได้นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะต่อไปครับผมก็คือด้านของอายีราฟนะครับผลยีราฟเนาะกายร่างก่อนนะครับอ่า skill X ครับผมพุ่งชนฟลุป skill C ทุบบึ้ม skill V ฟลุเฉือนนะครับผมประมาณนี้เนาะพุ่งไป แล้วต่อยได้ด้วยต่อยได้ด้วย โอ้แต่กระจอกอะคุณผู้ชมง่ายๆเลยผมว่านะอย่าเหอะเสียแรงเปล่านะครับโอเคมาขอดูหน่อยผลต่อไปก็คือ Gravity ผมจะรีวิว Gravity ตื่นไปเลยเนาะใช่ใช่อันนี้คือ Gravity ตื่นนะครับคุณผู้ชม skill C ครับผมประมาณนี้บึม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 แรงแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นตื่นไง X ครับผมอุกกาบาต เบิ่ม skill C ครับผมเป็นการเหาะเหินอากาศ นะครับคือบินนั่นแหละ เร็วขึ้นนะครับอุกกาบาต skill V ครับผมผลอุกกาบาตครับผมนี่ปุ๊บลงมารัวๆเลย นะครับแล้วก็ skill B ครับผมหินหินโน้มถ่วงนะ จะเป็นหินอย่างเดียวเลยนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับผลแรงโน้มถ่วงต่อไป ผลอะไรเอ่ยแรงโน้มถ่วงไปละกำผมผลกำเนาะคือลีคาซี่ King Legacy เนี่ยนะครับผมบอกเลยมีผลเยอะมากครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆ skill Z ครับผมหมัดยางยืดประมาณนี้ skill X ครับผมบาซูก้ายางยืด skill สามนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้หมัดหมัดปืนหมัดยักษ์เหรอไม่รู้จำไม่ได้ละแล้วก็ skill V ครับผมเกียร์สอง skill Z ครับประมาณนี้ทำให้หมัดเร็วขึ้นเนาะนี่เหมือนในการ์ตูนเลยนี่ไง โอเค skill C นี่คือหมัดเจ็ตยางยืดนะครับ นี่ หมัดเจ็ตยางยืดบุ้มโอ้เฟี้ยวจัดปุ่ม หนังหล่อโอเคประมาณนี้โหมดสามผมเกียร์สามจะเป็นสีแดงครับผมควัน นี่ประมาณนี้เลยคือร่าง Snake Man เหรอ เออประมาณนั้นเลยนะครับผมอ๋ออันนี้ก็หมัดยางอ่าหมัดยางยืดเหมือนเดิมเนาะสำหรับ skill สามยางนั่นแหละหมัดยางยืดแต่ว่าเป็นของไอเนี่ย Snake Man นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill E เนาะแป๊บหนึ่งนะ skill E เนี่ยจะมันคือนี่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 คุณผู้ชมนี่เออนั่นแหละมันคือการยางยืดนะครับนี่ยางยืดได้นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเกียร์สามก็บินได้นะครับผมประมาณนี้เนาะใครอยากใช้ก็ไปใช้กันได้นะครับสำหรับผลอย่างอ่ะต่อไปครับเป็นผลอะไรเอ่ยผลหมาป่าผมขอข้ามเลยไหมฮิว มันคือผลของชอปเปอร์คุณผู้ชมเนี่ยมันไม่มีอะไรมากผมนี่แค่แปลงร่างไปเรื่อยๆกังฟูเนี่ยเออกาดเนี่ยพอยกาดเอามาทำห่าอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่เห็นเคยมีคนใช้เลยนะครับเออเดี๋ยวเราจัดอันดับไหมผลที่ไม่ค่อยมีคนใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเออน่าสนใจมากๆโอ้โหแล้วกูเข้าไม่ได้ด้วยอ่ะแปลงร่างให้เป็นตัวเล็กก่อนประมาณนี้เนาะสำหรับผลกังฟูผลไอนะครับนี่เลย skill Z ก็คือนกนั่นเองนะครับ ฟุ่ม skill X ครับประมาณนี้ บังคับได้ด้วยนะครับ โอเค skill C ฟึบประมาณนี้นะครับ skill V วุม E ก็คือนี่ครับบังคับได้ประมาณนี้นะครับผมจะรีวิวแบบคร่าวๆเนาะใครอยากจะไปเล่นก็ไปเล่นเองนะครับผมประมาณนี้ผลเสือดาวขอข้ามแล้วกันมันเป็นผลกระจอกกระจอกครับผมผลแสงครับผมไม่รู้ว่าเขารีใหม่หรือเปล่านะครับ skill Z ครับจิ้ว X ครับผมจิ้ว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  skill C ปุ้มปุ้มปุ้มเท่ขึ้นนะ อืม สกิล X ก็คือเออ R V ก็คือแบบรัวๆนะครับยิงเป็นรัวๆอ่าโอเค แสงก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับตัวผมนะถือว่าเวอร์เลยเลิฟครับผมไม่ได้ซื้อซื้อทันอ่ะโอเคผลเลิฟนี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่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 อ่าสกิล C ยิงหัวใจครับผมนี่ โกงผมบอกเลยโกงมาก ผมจะลองดู ปุ๊บหินหินแข็งครับผมสกิล C ต่อไปจริงๆเนี่ยควรสกิล C ก่อนมั้งจำไม่ได้ นี่นี่คือลูกลูกเตะเนาะที่ ไอ ไอผู้หญิงคนนั้นชอบทำอ่ะเออเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยใครชอบดูอ่ะกูรู้พวกมึงกอกันยับอ่ะบอกเลยชอบไงโอเคแฮนค็อกกันนะต่อไปครับผมก็คือแมกมานะครับโอ้โหเยอะจังวะโอเคผมแมกมาผมจะรีวิวให้จบเลยนะคุณผู้ชมเยอะจังอ่ะสกิล Z ผมนี่ เปลี่ยนใหม่นะครับสกิล X นะครับผม C ประมาณนี้ V ปุ๊บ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 แล้วก็ลงมาอ่าบังคับได้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะบังคับได้ด้วยสกิล E ประมาณนี้นะครับเขาทำโมเดลเหมือนกับแกนพีเลยนะอันเนี้ย เออเหมือนแกนพีเลยโอเคครับ save ตรงนี้เร็วกว่าปะเออโหเว้ยจุด save มีใกล้ๆไม่ save ปะโถเพิ่งรู้เอาละต่อไปครับผมก็คือผลอะไรแน่นอนครับ โอ พี โอ พี โอเปโอเปโนมินั่นเองลูม อ่า สกิล X ครับผมโยนหินได้เลยนี่ตามเมาส์นะครับชี้เมาส์ได้เลยนะครับ ฟุบนี่มานี่มานี่มานี่บูมประมาณนี้อุ้ยแรงนะ แล้วก็สกิล C ครับผม ขโมยหัวใจแล้วเขาบีบซะโกงมากนะครับใครบอกไม่โกงนี่เอาหัวมาตบผมได้เลย อะไรหัวมาตบผมได้เออเฮ้ยสกิลใหม่แกรมมาว่ะสกิล B ครับเป็นการ warp เนาะ E อ่ะ เฮ้ยสกิลใหม่คุณผู้ชมเออว่ะสกิลใหม่สกิลใหม่สกิล V ก็สกิลใหม่นะครับ บุชนโอ้โหสกิล B ครับผมการ warp เนาะสกิล E ยาฮูยาฮูยาบุม โหเฟี้ยวว่ะ โอ้ผมชอบว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยโอ้ผมชอบผลรูมสุดแล้วโอ้โหโคตรดีอ่ะนี่ไงโอ้ เฮ้ยเพิ่งรู้นะเว้ยเนี่ย ผลที่เทพที่สุดก็คือน่าจะเป็นรูมนั่นแหละจังหวะนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับรีวิวเยอะเกินไปแล้วสำหรับผลนี้ก็มันชอบอ่ะเนาะของมันชอบโอเคต่อไปครับผมก็คือผลนี่เลยครับเผาๆอ่าผลเผาๆครับยิงนะบรูมสกิล E ครับผม เอ เอ็กซ์ อุ้งตีนหมี นะครับนี่สกิล X อีกรอบรัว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 สกิล นี่ผมนี่สกิล V จะไม่มีอุ้งมือแดงอะนะ ใช่ไม่มีอุ้งมือแดงนะครับคุณผู้ชมตอนนั้นจะมีอุ้งมือแดงใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะประมาณนั้นต่อไปครับก็คืออ่าผลอะไรต่อฟีนิกซ์อ่าฟีนิกซ์นี่ก็ remodel นะครับอันนี้ผมไปเล่นมาละผมขอพูดเลยเนาะ สกิล A ครับผมการ heal C ลูกเตะครับผมแล้วก็ E นะครับบินธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราลอง สกิล V ดูเป็นเลือดเป็นร่างใหญ่นะครับจะเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมนี่เลยจะใหญ่ขึ้นเนาะสกิล X นะครับฮิวเหมือนเดิมฮิวศัตรูได้ปะไม่ได้นะครับสกิล C ครับบรูมแล้วก็สกิล E เนี่ยเท่มากนี่สกิล E ครับจะเป็นการโจมตีแทนนะครับโอ้โหโกงมากๆสำหรับผลนี้นะครับมีคนใช้ไปตีเจ้าเลยเยอะมากๆแนะนำแนะนำใครอยากไปใช้ก็ได้นั่นเองโอเคต่อไปนะครับผมคือผลอะไรต่อผลสั่นนะครับก็คือเป็นไฮไลท์ของซีซั่นนี้เนาะผมว่ามีผลตื่นเออสกิลตื่นแค่อันเดียวก็คือสกิล Z นั่นเองนี่ครับสกิล Z อ่าผลตื่นนะแรงมากครับสกิล X นะครับทุบพื้นสกิล C บรูม เฮ้ยผมมีสกิลทุบพื้นด้วยเหรอวะเพิ่งรู้บึ้มเออใช่ใช่ใช่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับผลสั้นนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็สกิล V Double Wave ก็คือเป็นด้านของทะเล นะครับมาเดี๋ยวรอมันมาก่อนเมื่อไหร่จะมาอ่ามันจะมาช้าหน่อยนะครับนี่ แล้วก็มันแรงครับผมซีซั่นนี้คืออันเนี้ย god ที่สุดแล้วนะครับเอาไว้ล่าค่าหัวดีสุดนะครับใครที่แบบเอออยากหาแบบ โอ้ยโอ้ยเกินเกินเกินไปเปล่าอยากหาผลปีศาจที่แบบโหดดีๆนะครับก็น่าเป็นสันนี่แหละคุณผู้ชมต่อไปนะครับผมก็คือเฮ้ยใจเย็นๆพี่ผลนี่ครับผม โอเคทันอยู่นะครับผลสายฟ้าปะเออประมาณนี้เลยผลสายฟ้านี่โอเคสกิล C ครับบูม E ฟึบเป็นการวาร์ปเนาะ นี่โอเค V อีกรอบ โชว์ บอลใหญ่ครับผมนี่แรงมากก็ไปล่าค่าหัวดีเหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยเห็นใครใช้แต่ก็เห็นเป็นบางทีนะจ๊ะโอเคต่อไปนะครับผมผลทรายครับโหกูพูดจนเมื่อยเลยคลิปนี้ยาวมากนะครับยาวจริงๆขออภัยด้วยอยากให้มันจบภายในคลิปเดียวเลยนั่นแหละคุณผู้ชมครับ โอเคสกิล C อย่างโหดทรายดูด โอ้โห สุดยอดครับสกิล V บลูม จะเป็นเหมือนกับแบบสไลด์ไปอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกับปล่อยอันเล็กไปแล้วก็บูมใหญ่ขึ้นมาสกิล E ก็คือบินเนาะถือว่าสวยนะสกิลนี้น่าจะโดนรีทำใหม่นะครับโอเคต่อไปนะครับผมก็คือ Shadow นั่นเอง นะครับ โอเคเงาปะทุนะครับนี่อุ้ยเปลี่ยนใหม่ด้วยสกิล X ครับผมค้างคาวเหรอเฮ้ย เฮ้ยสกิล C ว้าว V เฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วทำไมเขาเปลี่ยนไป ผมคิดว่าสกิลไอ้ที่มันมีผีนั่นน่ะน่าจะโกงเกินไปคุณผู้ชมเออประมาณนั้นปะอ่าโอเคเปลี่ยนไปละ snow ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็ไม่เอาเนาะอันนี้ก็ไม่เอาอ่ะผมขอข้ามจนผมรีวิวแค่อันนี้กับเวนอมละกันนะครับสุดท้ายละอันอื่นก็ snow มันก็เฉยๆคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับโอเคอันนี้เป็นผลใหม่นี่นะครับผมของบิ๊กมัมเนาะสกิล X ครับผมสายฟ้าเหมือนเดิม C พ่นไฟครับผมส่วน V เนี่ยเป็นสายฟ้าฟาดฟันนี่ยังเอาอ่ะ B เป็นเสาไฟครับบูม E ขี่เมฆนั่นเอง ประมาณนี้ นะครับผมอาจจะรีวิวขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันนานกว่านี้อันที่มันมันแบบว่าเฉยๆผมก็จะตัดออกแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้เวนอมนะครับผม skill C เนี่ย Z นั่นเองนะครับก็คือประมาณนี้พ่นไปนะครับติดพิษด้วย skill X ครับผมไฮด้านะครับ โหดแน่นอนครับผลพิษอ่ะเออ เอาไปลงได้นะครับดันนะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากเอาลงนะครับลงดันแล้วก็ถ้าเป็นผลตื่นอ่ะดีนะครับผลตื่นนี่โกงมากครับไม่ต้องห่วง โกงอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้ยังไม่ตื่นเนาะประมาณนี้นะครับเอาล่ะวันนี้ประมาณนี้ด้วยกันสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเจอจอร์ดี้ตัวปลอม versus จอร์ดี้ตัวจริงจะเป็นยังไงไปชมกันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยเจอ้นขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะวันนี้เจพึกไม่มาด้วยบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชม